คุณผู้ชมค่ะวันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของปัญหากลิ่นปากที่ทำให้หลายคนหมดความมั่นใจนะคะ กลิ่นปากเกิดจากสาเหตุอะไร เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะมาหาสาเหตุรวมถึงวิธีการที่ทำให้กลิ่นปากเราหมดไปนะคะ กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับดรมงคลศิลป์บุญเย็นประธานมูลนิธิการแพทย์ทางเลือกเพื่อมะเร็งสวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอกันครั้งใดก็แข็งแรงครั้ง
สวัสดีครับ
แข็งแรงค่ะ
นั้น อาจารย์ยอมรับจริงๆว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ที่เป็นผู้สูงวัยที่แข็งแรงมาก
แข็งแรงมากอาจารย์ไม่มีโรคประจำตัวเลยนะ
ค่ะ
ครับไม่มีครับ
อาจารย์เก่งมากนะคะ
ก่อนจะคุยเรื่องเรื่องสุขภาพในช่องปากให้เคล็ดลับนิดนึงได้ไหมคะว่าทำยังไงให้แข็งแรง
ค่ะ อ่า
ดูแลสุขภาพออกกำลังกายแล้วก็นอนหลับให้เต็มที่
นี่ค่ะ
ครับ
ดูแลสุขภาพออกกำลังกายและนอนหลับให้เต็มที่
ค่ะ และอาจารย์อารมณ์ดีด้วยนะ
อารมณ์ดีไหมคะ
อารมณ์ดีอาจารย์มีสุขภาพจิตที่ดีมาก
ครับ เราจะไม่เครียด
ไม่เครียดเนาะค่ะ
ครับ
อืม
และที่สำคัญที่สุดดูแลสุขภาพช่องปากด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเป็นช่องทางที่นำไปสู่เชื้อโรคต่างๆ
โอ้โห
ที่จะนำเข้าสู่ร่างกายถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ถ้างั้นถามตรงๆเลยค่ะทำไมคนเราถึงปากเหม็นคะอาจารย์
อุ้ย
โห
โอ้
เหมือนโดนด่าเลยอ่ะ
ตรงไหมตรงไหม
ตรง
ค่ะ
ยิ่งยิ่งบ่ายนะ
ค่ะ
ยิ่งเหม็นยิ่งเหม็นมาก
ใช่ใช่
เช้าเช้าพอแปรงเสร็จใหม่ๆยังไม่เหม็นใช่ไหมคะอาจารย์
ยังไม่เหม็น
อืม
เราเช้าเราจะทานอาหารเที่ยงเราก็ทานอาหาร
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เศษอาหารกับแบคทีเรียเขาเจอกันเขาก็
สนุกเลย
สัมมนากัน
อ่าปาร์ตี้
ฮะ ปาร์ตี้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไปม็อบด้วย
<laughs> ค่ะ
ก่อกันในป่า
พอเขาม็อบกันเนี่ยเขาก็ย่อย
ค่ะ ค่ะ
ย่อยก็ได้ทั้ง lactic acid มากัดฟันนะ
อ๋อ
กด
ได้ทั้งกลิ่นเหม็นออกมาอีก
ค่ะ
นั่นคือยิ่งนานยิ่งเหม็น
แล้วแล้วบางคนเขาก็ไปซื้อหมากฝรั่งมั่งลูกอมมาช่วยอะไรอย่างนี้ล่ะคะ
คุณไม่รู้เหรอ
ค่ะ
หมากฝรั่งลูกอมนั่นคือตัวอาหารของแบคทีเรียที่จะทำให้
เป็นตัว
มันหวานเหรอคะ
ปากเหม็น ใช่
โอ้
น้ำตาลมั่งอะไรมั่ง
เสริมกันเข้าไปใหญ่
คาร์โบไฮเดรตเสริมให้ความเหม็นในปากนี่เพิ่มขึ้นเรื่อย
แข็งแรงสิ
โอ้ตายไอเราก็นึกว่ามันจะดีค่ะ
ๆฉะนั้นคุณต้องเข้าใจวิธีดูแล นะ
อืม
วิธีดูแลไม่ให้ปากเหม็นทั้งวันก็คือใช้ Inter Clean ซึ่งเป็น
นี่ไง
น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรที่ลดแบคทีเรียได้มากที่สุด
สนใจตรงคำว่าสมุนไพรอ้อม
อ๋อ อ่า
สมุนไพรเนี่ยพิษต่อร่างกายเราน้อยสุดถูกไหมคะ
นอกจากพิษน้อยนะ คนโบราณเราเนี่ยสองสามร้อยปีที่แล้วใช้มาเป็นเวลานมนานกาเลมาก
ค่ะ อ
อืม
ก่อืนยาสีฟันรุ่นใหม่ที่จะผลิตขึ้นเลย
ม
ใช่แต่ฟันคนโบราณแข็งแรงนะ
แข็งแรงแข็งแรงแล้วไม่ได้เป็นเหมือนของเราเดี๋ยวนี้นะผุกันมั่งอะไรกันมั่งค่ะ
ฟันคุณยายนะ แปดสิบกว่ายังแข็งอยู่เลยอะ
การฟลูอ่ะ
ค่ะ
เขาดับกลิ่นปากมาเป็นเวลาสองสามร้อยปีผ่านมาแล้ว
อ๋อ
โอ้คนรุ่นใหม่ไม่รู้จักไงอาจารย์
งั้นในนี้มีสมุนไพรอะไรบ้างคะ
มีการพลู
ค่ะ
ค่ะ
มีพิกุล
ค่ะ
มีสะระแหน่สะระแหน่ทำให้กลิ่นปากหอมหอม
อ๋อชื่นใจ
จริงค่ะ
ครับ
ตลอดวัน
ครับถ้าชุดนี้นะสมุนไพรชุดนี้ของ
ค่ะ
Inter Clean เนี่ย
ค่ะ
ผลิตจากสมุนไพรล้วนๆเนี่ยมันจะลดแบคทีเรียมหาศาล
ค่ะ
พอลดแบคทีเรียมหาศาลการย่อยก็เกิดกลิ่นเหม็นไม่มีเลย
อ๋อ อื
อื ม
คมไปได้ทั้งวันนะครับ
อุ้ยก็ต้องยอมนะดิฉันไปกินกระทงกระเทียมสตงสตอก็ต้องตัวนี้นะ
สเมลมาก
ใช่ดับได้ทันที
ใช่ดับได้ทันทีจริงๆตัวนี้แล้วใครที่ปวดฟันเนี่ยคุณแม่ดิฉันเลยปวดฟันอาจารย์แนะนำไปยังไงคะอาจารย์วันนั้นคุณแม่ชอบมาก
จริงอันนี้จริง
ก็เอา น้ำยานี่แหละ
ค่ะ
อมในให้มันไปตะแคงไปในจุด
ปาก
จุดที่
ที่ปวด
ที่เจ็บ
ปวด
นะ
อ่า
ไม่เกินยี่สิบนาทีมันจะทุเลาไปหายไปเลย
อ
เออคุณผู้ชมคะอาจารย์บอกว่าน้ำยาบ้วนปาก
ื ม
Inter Clean เนี่ยเราอมไว้ในปากสามสิบวิก็คือนับหนึ่งถึงสามสิบเนาะแล้วมันจะดึงเศษอาหารออกมาเชื่อไหมว่าพี่ผัดทำยังไงรู้ไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก่อนแปรงฟันนะอาจารย์หนูทำก่อนรอบหนึ่งเลยนะให้เขาช่วยดึงออกมาก่อนแล้วก็แล้วก็แปรงแล้วก็ค่อยกลั้วปากอีกทีโอ้โห
ค่ะ อ่า โล่งทั้งวัน
มันคือในเรารู้เลยค่ะว่ากลิ่นกลิ่นเราที่เคยแบบรู้สึกว่ามีกลิ่นแล้วเราต้องคอยแบบ
สะอาด สะอาดทั้งวัน
อ่า
ระวังเนี่ยไม่ต้องเลยเกิดความมั่นใจมาก
ใช่ คือแต่ว่าเราพูดให้ตายยังไงถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ลองด้วยตัวเองเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาดังนั้นจะบอกว่าตัวนี้เป็นสินค้าที่คนสั่งซ้ำเยอะที่สุดอันนี้เราพูดก่อนใช้กับหลังใช้คุณผู้ชมได้ดู
ครับ
นี่
นี่ค่ะหลังใช้พอบ้วนออกมาค่ะคุณผู้ชมค่ะมันจะเป็นออกมาลิ่มๆแดงๆ
มันดึงออกมาเนี่ย
มันดูด
บอกไม่ถูก
มันดูดคราบอาหารคราบแบคทีเรียออกมา
ค่ะ
ค่ะ
ให้มากที่สุด
เนี่ยแหละค่ะเป็นตัวที่คุณผู้ชมต้องลองจริงๆนะคะแล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องผู้สูงอายุยิ่งต้องซื้อให้ใช้และเชื่อว่าท่านชอบมาก
ประสิทธิภาพของสมุนไพรนะอาจารย์
มีคนบอกต่อมากที่สุด
ๆค่ะ
จริงค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่ที่ที่ฟังที่ซื้อไปใช้แล้วนี่นะ
ค่ะ
ไม่ไม่ต้องมาฟังผมพูดว่ามันจริงไม่จริง
ค่ะ ค่ะ
ท่านสามารถที่จะตัดสินใจได้เลยว่ามันดีจืริงๆ
อ
แล้วคนที่ลองซื้อแล้วก็กลับมาใช้ใหม่เพราะฉะนั้นเอาเรื่องใหญ่ก่อนดีกว่าโปรโมชั่น
ม ใช่ โปรโมชั่นโปรโมชั่นวันนี้จัดเต็มเหมือนเช่นเคยนะคะคุณผู้ชมค่ะปกติราคาขวดละสามร้อยห้าสิบบาทวันนี้ซื้อสามแถมสองในราคาเพียง
ค่ะ
หนึ่งพันห้าสิบ บาทคุณผู้ชมรับไปเลยห้าขวดเต็มๆเลยนะคะแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะเบอร์โทรศัพท์โทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ ค่ะคุณผู้ชมค่ะหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงด้านขวามือด้านล่างนะคะสแกนแล้วก็สั่งซื้อแน่นอนว่าจะไม่ตกหล่นแล้วขวดหนึ่งนะที่ฉันใช้คนเดียวเนี่ยใช้ได้เป็นเดือน
ใช่ผสมน้ำเนาะแต่ถ้าคุณผู้ชมบอกว่ายังไม่ได้ซื้อเซตใหญ่อยากจะแค่ทดลองก่อน
ค่ะ โอ้ไม่มีปัญหาค่ะ
ขวดเดียวก็ได้นะคะในราคาสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ดิฉันแนะนำอันนี้ดีกว่าโปรเล็กอีกโปรหนึ่งก็คือสองแถมหนึ่งราคาเพียงเจ็ดร้อยบาทคุณผู้ชมได้ไปเลยสามขวดนะคะสั่งซื้อได้เลยนะคะจากปกติขวดละสามร้อยห้าสิบอันนี้โปรเด็ดจริงๆนะคะมีสองโปรนะคะแล้วก็จะต้องบอกว่าโปรแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวคราวหน้าขึ้นราคาแล้วอย่ามางองแงนะจ๊ะอ่ะสองโปรสามแถมสอง
ใช่ใช่ อ่า
หนึ่ง หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ แล้วก็สองแถมหนึ่งในราคาเพียง
ค่ะ
เจ็ดร้อย บาทนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยค่ะ
ค่ะ
โอ้โห อาจารย์ค่ะ วันนี้ได้รับความรู้พร้อมทั้งเขาเรียกว่าวิธีการในดูแลช่องปากของเรายังไงไม่ให้ปากเหม็นนะคะ
ค่ะ
มาจากอาจารย์
นี่ วิธีพิเศษเลย
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนก่อนแปรงแล้วก็หลังแปรง
แปรงฟัน
นั่นน่ะสิคะ
ใช่
สะอาดมาก
ไม่หนูอยากรู้ คืออาจารย์เนี่ยบอกว่าดึงออกมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
หนูก็เลยอยากรู้ เอาสิตอนที่มีอาหารอยู่เนี่ย หนูดูซิจะน้องเขาจะดึงได้แค่ไหน
อืม
ทำสองอย่างเลยสบสบายเลยค่ะสะอาด
ลงทั้งวันเลยนะอ่ะต้องลองด้วยตัวคุณเองวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลย
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ